เราจะไปร่วมคอนเสิร์ตของรุ่นที่สองไหม เอางี้คือยังไงเราไปแน่นอนแหละ แต่ไม่รู้ว่าไปในฐานะอะไร โอเค คือเราไปแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าไปในฐานะอะไรนะคะ คือถ้าไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตยังไงเราก็จะไปดูเพื่อนๆอยู่แล้ว ก็จะไปแสดงความยินดีกับการ graduation ในครั้งนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือได้เจอกันแน่ๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันใน part ไหน ในส่วนของการขึ้นเวทีหรือไม่ขึ้นใดๆนะคะ ก็ได้เจอกันแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่เราได้เจอกันนะเนาะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอกันใน part ไหนนะคะทุกคน แต่ว่ายังไงไปแน่นอน เพราะถึงหนูไม่ได้ขึ้นเนี่ย หนูก็ไปดูเพื่อนๆอยู่ดีนะคะ นั่นแหละ ถึงเราไม่ขึ้นเราก็จะไปให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่ดี เพราะว่าเป็นคอนแกรรุ่นสองเนาะ จะไม่ไปก็ไม่ได้ นั่นแหละค่ะ ยังจำท่าเต้นฤดูใหม่ได้ไหมแน่นอนค่ะ มันเข้าเส้นเลือดเข้ากระดูกเข้าผิวหนังเข้ากล้ามเนื้อไปแล้ว อ่าไหนๆก็พูดถึงเรื่องคอนรุ่นสองขึ้นมาแล้วใช่ไหม พอมาคิดจริงๆมันก็ใจหายอะทุกคน มันก็ใจหายแบบบอกไม่ถูกอะแบบคือถึงแม้ว่าหนูจะ grad ออกมาแล้วใช่ไหม พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> ช่วยด้วย <laughs> ยังไม่ถึงวัน congrats เลย เดี๋ยวต้องเก็บน้ำตาไว้วันนั้นอีกจะร้องไห้ ก็คือถึงแม้ว่าหนูจะออกจาก บี เอ็น เค มา สองสามปีแล้วใช่ไหม แต่ว่าก็ยังติดตามวงแล้วก็ยังได้คุยกับ member หลายๆคนอยู่ทุกๆบ่อยๆละกัน อยู่บ่อยๆ ยังมีโอกาสได้คุยกับ member อยู่บ่อยๆ ได้เจอกันอยู่บ่อยๆ แบบอย่างพี่มายูก็เพิ่งไปดูละครมา แล้ววันที่ไปดูละครพี่มายูก็เจอพี่วี เจอแบมบู เจอฟอนต์ มันก็รู้สึกคิดถึงวันเก่าๆแหละ แบบว่าคิดถึงวันเก่าๆดูแก่จัง มันก็คิดถึง มันผูกพันนะทุกคน คือหนูไม่อาจจะนึกถึงคนที่อยู่ถึงหกปีเลยอะหมายถึงว่าแบบอย่างฟอนต์เนี้ยที่อยู่จนครบถึงหกปีจะรู้สึกใจหายขนาดไหนที่จะแบบไม่ได้เจอ member รุ่นที่สองด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย ขนาดเราออกมาตั้งสองสามปีแล้วอะยังใจหายเลยที่ที่แบบนึกถึงวันแรกแล้วตอนนี้แบบไม่รู้สิ ตั้งแต่ฤดูใหม่กลายมาเป็น booming season จนตอนนี้เป็น last season แล้ว ก็เลยรู้สึกแบบอืมเรานี่ก็เดินทางมาไกลกันเหมือนกันนะเนี่ยแบบ อืม นั่นแหละ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ แล้วมีช่วงหนึ่งหนูอยู่หอด้วยใช่ เอาจริงๆนะแบบช่วงที่หนูยังอยู่ในวงอะหนูได้เจอหน้า member เยอะกว่าหน้าพ่อแม่กับน้องตัวเองอะคือมันแทบจะตัวติดกันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วอะแล้วมันเป็นเพื่อนที่แบบที่เข้าใจเราที่สุดมั้งที่แบบหาคนที่เข้าใจเราขนาดนี้คงไม่ได้แล้วอะหรือแบบมันผูกพันอะไม่รู้สิ คือหนูกลับมาฟังเลยดูใหม่อีกรอบวันนั้นหนูก็ร้องไห้นะแบบว่า หนูกลับมาฟังฤดูใหม่อีกแล้วหนูก็ร้องไห้ และหนูก็ดีใจนะที่หนูได้รับโอกาสนั้น จะบอกว่าดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้เป็น center เพลงที่เป็น เพลงไอคอนของรุ่นสอง มันเป็นความกดดันที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะ แบบสำหรับหนู มันเป็นความกดดันที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากๆเลยกับการที่มาเป็น center เพลงแรกของรุ่นที่สอง แต่หนูแบบพูดจากใจตรงนี้เลยว่าหนูให้มันสุดตัวจริงๆ หมายถึงว่าหนูให้ฤดูใหม่แบบถวายชีวิตให้แล้วอะแบบหนูตั้งใจทำทุกงาน หนูตั้งใจซ้อม ตั้งใจอัดเพลง ทุกครั้งที่เพลงฤดูใหม่ขึ้นหนูเต้นแบบแบบที่เต็มที่ที่สุดอะเออ แบบที่ที่แบบที่เต็มที่ที่สุดที่ไม่เคยเสียใจใน performance แต่ละครั้ง เพลงอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเพลงฤดูใหม่มันก็ค่อนข้างอยู่ในใจ มากกว่าเพลงอื่นๆเนาะ ทุกครั้งที่ฤดูใหม่ขึ้นมันรู้สึกแบบใจมันยังเต้นรัวทุกครั้งเลยอะใจมันยังเต้นรัวทุกครั้งที่แบบฤดูใหม่มันขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ไม่กล้ากลับไปฟังนะ กลัวร้องไห้ ไม่กล้ากลับไปฟังฤดูใหม่ แต่ตอนนี้ฤดูใหม่มันจะกลายเป็น last season แล้วอะ ไม่ได้คิดนะเนี่ยว่าไลฟ์วันนี้จะแบบซึ้งหรืออะไร แต่ว่ากลัวว่าจะไม่ได้มีโอกาสได้พูดหรือว่าได้เล่าให้ฟัง คือตอนนี้มันกำลังรู้สึกเพราะว่าอีกไม่กี่วันมันก็จะวันคอนแล้วเนาะ แล้วมันก็จะหมดแล้วจริงๆ คือเราเคยพูดนะว่าแบบหกปีมันนานนะหกปีมันนานมากเลยหกปีมันนานนะหกปีมันนาน แต่พอมาคิดจริงๆแล้ว พอณตอนเนี้ยที่หกปีมันกำลังจะจบลงมันก็แบบใจหายไปบอกไม่ถูกอะไม่รู้สิ จากที่แบบแค่เดินเข้าหอก็คงจะได้เจอทุกคนแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนแบบเติบโตแยกย้ายกันไปเติบโตมันก็คงยากที่จะได้กลับมารวมรุ่นกันหรือว่าได้กลับมาเจอกันใหม่แล้วก็นั่นแหละ ไม่รู้ <laughs> มันก็คงเป็นการเริ่มต้นฤดูใหม่ในฤดูต่อไป มันอาจจะจบฤดูกาลนี้แล้วแต่ว่าฤดูใหม่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอเนาะ ฝากติดตามเส้นทางฤดูใหม่ของหนูแล้วก็ของทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวไว้หลังคอนเสิร์ตมาพูดอีกทีละกัน แต่แค่ตอนนี้มันก็เป็น moment ที่แบบก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตรุ่นที่สองมันก็ ทุกคนรู้ปะ แค่ตอนวันไปดู Theater N ไฟว์ หนูก็ร้องไห้แล้วอะส่วนหนึ่งคือมันคิดถึงบรรยากาศเหลือเกิน คิดถึงการได้ขึ้นเวทีแล้วก็มีคนรายล้อมอยู่ข้างล่าง คิดถึงเสียง encore คิดถึงการได้โชว์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้ก็คงคิดถึงไม่แพ้กัน เฮ้ยพูดแล้วจะร้องไห้ โอ๊ย อย่าเพิ่งร้อง เก็บน้ำตาไปร้องวันคอน ตอนที่ได้กลับไปขึ้น Request Hour อะทุกคน ใจหนูยังเต้นแรงเหมือนที่วันที่ได้โชว์ฤดูใหม่วันแรกอยู่เลยอะความตื่นเต้นของเพลงเนี้ยมันยังไม่หายไปเลยแบบหนูแปลกใจเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เราขึ้นเพลงนี้มาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยครั้งแล้วอะแต่ตอนที่กลับไปขึ้น Request Hour มันแบบพอแตกแตกแตกมันขึ้นอะมันแบบ ใจมันยังเต้นแรงเหมือนจะระเบิดเหมือนเดิมเลยอะซึ่งครั้งนี้มันคงเป็นครั้งที่ใจเต้นมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาแน่ๆเลย มันคงจะใจเต้นแบบมากๆมากๆมากๆกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาเออแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อมันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นก็อย่าลืมเตรียมผ้าขนหนูไปซับน้ำตากันนะคะ ก็วันคอนเสิร์ตก็อยากให้ทุกคน enjoy แหละเนาะคิดว่า member ทุกคนก็คงจะเต็มที่มากๆเหมือนกันคิดว่า member ทุกคนก็คงจะเต็มที่แบบสุดใจทุ่มตัวและใจให้กับคอนในครั้งนี้เหมือนกันนะคะเราเองก็เอาใจช่วยคอนครั้งนี้อย่างสุดใจเหมือนกันหนูเห็นในทวิตที่บอกว่ามีอะไรอยากบอกกับรุ่นสองไหมคือถึงแม้ว่าหนูจะออกมาแล้วอะแต่ว่าหนูเห็นคำเหล่านั้นหนูก็ยังคิดถึงนะแบบว่าดีใจที่ทุกคนยังพูดถึงรุ่นที่สองอยู่ไม่รู้สิถึงแม้จะออกมาเท่าไหร่มันก็ยังเป็นรุ่นที่สองอยู่ดีอะแบบอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นรุ่นที่สองใช่ไหมมีอะไรก็เขียนลงทวิตได้นะคะหนูก็ไปอ่านอยู่บ่อยๆเหมือนกันพอเข้าไปอ่านแล้วบางทีมันก็ย้อนความทรงจำแบบย้อนความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเออว่ะเราลืมงานนี้ไปเลยเนาะหรือว่าเอ้ยเราลืมอันนี้ไปเลยเนาะแต่พอคิดถึงแล้วมันแบบพอนึกได้แล้วมันก็แบบก็ยิ้มออกมาไม่รู้ตัวทุกทุกคนรู้ป่ะหนูนั่งดูหนูนั่งดูโปสเตอร์ Last Season นานมากๆเลยอะแบบตอนที่โปสเตอร์ Last Season ลงอะที่เป็นทุกคนแล้วใส่ชุดเนี้ยทุกคนรู้ป่ะหนูนั่งดูนานมากอะหนูนั่งดูนานมากๆแบบนั่งดูแล้วจะร้องไห้คือกดข้ามไม่ได้อะคือหนูชอบชุดมากๆเลยที่ชุดมันเป็นแบบมันคือชุดขาวแล้วแบบว่าทุกคนเติบโตกันจังเลยอะทุกคนโตขึ้นมากๆเลยพอใส่ชุดนี้แล้วแบบทุกคนโตอะเออโตแบบเหมือนจะจบปริญญาก็นะก็ grad อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า detail กระโปรงที่มันยังเป็นฤดูใหม่มันแบบติดตาตรึงใจ คือหนูดีใจนะที่แบบว่าชุด grad เขาตัดให้มาเป็นแบบนี้ที่ยังไม่ลืมสีพาสเทลของกระโปรงฤดูใหม่มันสวยมากแล้วทุกคนสวยจริงๆสวยแบบสวยที่สุดแบบไม่มีใครมาเทียบได้แล้วอะ